นี่หลวงพี่นี่มีเหรียญเลื่อนด้วยเหรอ กี่บาทครับหลวงพี่ครับ สวัสดีครับหลวงพี่ครับ หลวงพี่ตั้งราคาไว้กี่บาทครับ
ก็ยังไม่รู้ราคาเลย
องค์นี้
ให้โยมพี่บอยตั้ง
โอ้โห หลวงพี่ได้พระมาจากไหน ฮะ
น้องน้อง
มาจากน้อง มาจากน้องแปลว่าอะไรเอ่ย
น้องเขา
น้องของหลวงพี่หลวงพ่อใช่ไหมฮะ ได้มานานยังฮะ
ไม่รู้ว่าถ้าได้ผมได้มานานแล้ว
โอเคคืออย่างนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูคนนี้หลวงพี่นี่มาตรงประเด็นเลยนะ หลวงผมถามได้ไหมหลวงพี่มาจากวัดไหนครับหลวงพ่อ
วัดกลางอำเภอนครชัยศรี
มาจากไหนนะครับ
นครปฐม
นครปฐมโอเค หลวงพี่องค์หลวงพี่ท่านเนี้ยต้องต้องเรียกหลวงพี่องค์สิหลวงพี่รูปนี้อ่ะหลวงพี่รูปนี้ มากันสองมาสองมากันสององค์นะครับสองรูปนะครับ นี่คือเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ ไหนต้องไงอย่างนี้เอา ลงนี้อย่างนี้เอา โอเคนี่คือเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เนื้ออัลปาก้า นะครับ รุ่นนี้เฉพาะรุ่นนี้ที่ไม่ชุบนิกเกิลนะ มีสองตัวตัด เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับนี่สองตัวตัดเพื่อนๆดูนะ นี่จังหวะหลวงพี่มาจากนครปฐมดีเลยนะแล้วก็เหรียญรุ่นนี้มีสองตัวตัด ตัวตัดที่หนึ่งเขาเรียกว่าตัวตัดหยาบ ตัวตัดที่สองเขาเรียกตัวตัดละเอียดมีติ่งนะครับมีสองตัวตัด แต่วันที่ไอ้แถมันพูดกลางรายการโหนกระแสมันบอกว่ามีตัวตัดเดียว ซึ่งเขาไม่มีความรู้เลย เขาซีซัวพูดพอผมก็เลยจะบอกรู้ได้ไงมีตัวตัดผมก็บอกมีกี่ตัวตัดเขาบอกมีตัวตัดเดียวแล้วเขาก็แถไปทางอื่นเลยนะครับผมอธิบายฟังคือเหรียญรุ่นนี้มีสองตัวตัด นะครับมีตัวตัดแบบหยาบเขาเรียกว่าตัวตัดนิยม กับตัวตัดละเอียดก็คือเหรียญนี้คือตัวตัดละเอียดตัวตัดหยาบถ้าสภาพนี้เหรียญหนึ่งประมาณสามแสนสภาพนี้นะแต่ถ้าสวยเหรียญหนึ่งห้าแสนต้องสวยแบบไม่ผ่านการใช้เลยเหรียญหนึ่งห้าแสน แต่นี่เขาเรียกตัวตัดละเอียดตัวตัดละเอียดเนี่ยสวยๆเหรียญหนึ่งประมาณสองแสนแต่อันเนี้ยเขาเป็นรอยตรงคิ้วตรงแล้วก็ผ่านการใช้มา อันนี้เขาเรียกว่าตัวตัดละเอียดเหรียญนี้ขายผมได้แสนกว่าบาทหลวงพี่ขายไหม เอานะเอาโอเคเดี๋ยวผมจะได้ส่องดูรายละเอียดว่าผมจะเช่าหลวงพี่กี่บาทอันนี้ตามนี้นะอย่างน้อยให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเหรียญหลวงพ่อทวดเนื้ออัลปาก้ามีสองตัวตัด เหรียญทองคำก็มีข้างมีสองแบบไอโอ๊ต ขอโทษนะครับ นั่นแหละแถนะครับถือว่าพูดในรายการนะเขาบอกมีตัวตัดเดียวไอทองคำมีอันเดียวทองคำก็มีสองแบบนะครับ ผมจะสรุปให้ก็คือ คนซื้อเท่านั้น นะครับถึงจะเป็นคนชี้ขาดคนพูดใครก็สามารถพูดได้ว่าแท้ว่าเก๋ว่านู่นว่านี่คุณพูดได้ไปเลยคุณพูดไปเลยแต่สุดท้ายของคำว่าแท้ คุณกล้าจ่ายเงินหรือเปล่าอันนี้คือประเด็นสำคัญองค์นี้ผมดูแวบแรกเมื่อกี้ผมดูแวบองค์นี้แท้ตัวตัด ธรรมดาก็คือตัวตัดละเอียดเดี๋ยวผมจะดูว่าหลวงพี่จะได้เงินกี่บาท แต่องค์เนี้ย คือเหรียญเขาเคยใช้มาแล้วคิ้วหลวงพ่อเนี่ยเหมือนโดนกระแทก อ่ะ องค์นี้ผมเช่าหลวงพี่ที่แสนสองหมื่นบาทนะ หลวงพี่โอเคนะอันนี้อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะเดี๋ยวดูที่คิ้วหลวงพ่อนะคิ้วหลวงพ่อทวดนะอ่ะตรงไหม เห็นไหม
ถ่ายในโทรศัพท์แล้ว
เห็นไหมเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวผมถ่ายในโทรศัพท์ดีกว่าเดี๋ยวผมถ่ายในโทรศัพท์ แล้วหลวงพี่มาตอนที่มีมีเรื่องมีราวเหรียญนี้พอดี
ผมดูรายการคนกระแส
อ๋อดูรายการก็เลยหยิบมาดูเหรอ
ใช่
แล้วมีองค์อื่นไหมนอกจากองค์นี้ฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้ว
ไม่ไม่ไม่ได้ติดมาเลยครับ
อ๋อโอ้โหแล้วหลวงพี่นั่งรถมาจากนครปฐมพกมาเหรียญเดียว
เหรียญเดียวครับ
แล้วมั่นใจว่าแท้ไหม
ไม่มั่นใจด้วย
ไม่มั่นใจด้วยเอา คือไม่มั่นใจว่าแท้
ก็เลยมาให้โยมพี่บอยดูครับ
โอ้โหแล้วถ้าเกิดผมบอกสองหมื่นขายไหม สมมติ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 ถ้าหลวงพี่เจอคนอื่นอ่ะ สองหมื่นขายไหม
ก็น่าจะไป
น่าจะขายเหมือนกัน <laughs> เพราะหลวงพี่เจอผมไงผมเป็นคนพูดตรงแล้วผมไม่โกหกได้ตังค์คือได้ตังค์ไม่ได้ตังค์คือไม่ได้ตังค์นะครับนี่ คิ้วหลวงพ่อทวดองค์นี้นะครับอ่ะ นี่คือเหตุผลของคนที่เอามาขายผมเพราะทุกคนรู้ว่าผมเป็นคนจริงใจและพูดตรงๆผมจะหลอกหลวงพี่ก็ได้ว่าไม่แท้ แล้วหลอกเช่าแล้วไม่ต้องออกอากาศ แต่ผมเลือกที่จะพูดความจริงและผมพูดความจริงทุกคลิปทุกไลฟ์ของผม ผมอาจจะเป็นคนดีเป็นคนดีเกินไป จึงทำให้มักจะมีคนโหนหรือเกาะกระแสผมตลอดเวลา นะครับอ่านเห็นไหมเห็นคิ้วไหม แล้วพื้นผิวที่เป็นหยาบๆแบบเนี้ย คือพระเขาผ่านการห้อยมาแล้วเขาล้างมามันเลยก็เลยกลายเป็นผิวแบบนี้ นะครับผิวเลยเปลี่ยนไปเพราะปกติแล้วเหรียญรุ่นนี้มันจะมียาขัด นะครับปั๊มเสร็จแล้วขัดนะครับปัดมอเตอร์ยาขัดแต่องค์นี้เขาผ่านการใช้มายาขัดจะหายแล้วเขาล้างมาจังหวะว่าคิ้วท่าน ไปเขาคงทำหล่นอะไปโดนเข้าคิ้วพอดีนะครับเอาเป็นว่า อยากน้อยให้เพื่อนๆได้เห็นว่าขายได้จริงๆเป็นยังไงรู้ว่าซื้อจริงๆเป็นยังไงนะครับอ่ะหลวงพี่เอาตังค์ให้หลวงพี่หน่อยเอาเอาตังค์ให้ตอนไหนเนี่ยโอ้โหให้ตอนไหนเนี่ย
งั้นลาก่อนโยม
ครับหลวงพี่โชคดีครับเออต้องบอกผมจะบอกว่าต้องผมไม่ให้พรหลวงพี่ว่าโชคดีได้ไงต้องบอกว่าไง
อายุวันโนสุขังพลัง
อายุวันโนสุขังพลังไอ้ผมให้พรหลวงพี่อีกเลยไม่ใช่ดิสวัสดีครับสวัสดีครับกลายเป็นหลวงผมให้พรหลวงพี่อีก นะครับ
เรียบร้อยนะครับคุณบอยขอบคุณมาก
อาเฮียสวัสดีครับเฮียได้ตังค์ไปกี่แสน
ได้ไป
โอ้โห ได้ไปกี่แสนเนี่ยนี่มานี่แปดแสน มาแบบเบาๆได้ตังค์ไปแปดแสน
อ่าขอบคุณครับ
โอ้นี่นี่ท่านผู้การเนี่ยได้ตังค์ไปแปดแสนนะขอบคุณครับเฮียครับสุขภาพแข็งแรงครับ นี่นายตำรวจท่านหนึ่งเห็นไหมมาแล้วได้ตังค์ทุกคนมาแล้วได้ตังค์ไม่เคยมีใครมาหาผมแล้วเสียตังค์อ้าวมาเลยมาเซียนพระมาเข้ามาเลยอยากดูมาเลยมาน้อง
โอ้รู้ได้ไงว่าผมอยากดูอะพี่
ก็ผมโพสต์แล้วไงว่าใครอยากไปใครเป็นเซียนคุณมาดูผมได้เลยแล้วผมไม่ไม่เข้าไปดูด้วยไอ้พระอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างใน
อ่ายัง
ยังไม่ออกกันมา ยังไม่ออก
ยังไม่ออกกันมาเลยเหรออ่ะเข้าไปดูได้เลยอยู่ข้างในมีใครอยู่ข้างใน
แล้วก็มีเรื่องนึงเดี๋ยวมีพระจะมาให้ดู อยากจะมาขายที่บอย
พระ พระอะไรล่ะ
เออเป็นเหรียญรอห้าครับ
โอ้มารอห้ามาเลยผมเหลือตอนนี้เหลือแค่ผมคนเดียวแหละมั้งที่เป็นสายตรงอ่ะ
อย่างนี้จะดูก่อนหรือว่า
อ่ะไปดูข้างในก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันนะครับตอนนี้เริ่มมีเซียนพระนี่เขาเป็น เดี๋ยวก่อนนะน้องโต้นี่เป็นลูกของเฮียโบ้หาดใหญ่ เฮียโบ้หาดใหญ่คือตำนานของเซียนพระเล่นพระหลวงปู่ทวดเบอร์หนึ่งสายใต้เมื่อ เอาไว้ว่าตอนผมเล่นพระใหม่ๆนะ ผมเล่นพระเมื่อสามสิบกว่าปีก่อนเนี่ย เฮียโบ้เนี่ยเขาจะนั่งอยู่กับเฮียไฝท่าพระจันทร์
ใช่ใช่
ที่ท่าพระจันทร์แล้วก็มีพี่วีพี่วียังมีชีวิตอยู่ไหม
ยังมีชีวิตอยู่
แล้วพี่วีคนหนึ่งพี่วีเฮียโบ้พี่กิต
อ่าใช่
แล้วก็เฮียไฝท่าพระจันทร์สี่คนนี้เขาจะนั่งไปไหนไปไปมาแล้วก็เท่าแก่สมศักดิ์
ใช่ครับ
เท่าแก่สมศักดิ์ห้าคน
ปล่อยด้วย
ป๋าชอยหกคนโอ้โหทำไมยิ่งผู้ยิ่งเยอะเนี่ยหกคนที่อยู่ตลาดพระท่าพระจันทร์ตั้งแต่ผมยัง เป็นเด็กเช็ดตู้อยู่ ห้าหกคนนี้คือตำนานของคนเล่นพระหลวงปู่ทวด นะครับพี่ชัยนฤทธิ์ยังมาตอนหลังเลยนะ พี่ชัยนฤทธิ์ยังมาตอน น่าจะเกือบสามสิบปีก่อนแต่เฮียโบ้มาก่อน น้องโต้นี่คือลูกชายเฮียโบ้หาดใหญ่วันนี้จะมานั่งดูเหรียญทองคำ ผมเนี่ยซื้อพระมาทั้งชีวิตเนี่ย ผมไม่เคยเอาพระของผมเนี่ยไปเช็คเซียนเลย นะครับแต่วันนี้ผมก็ไม่ได้มาเช็คนะเพราะผมรู้คำตอบผมอยู่แล้วแต่ผมอยากให้เซียน รุ่นใหม่หรือเซียนพระที่มีความรู้ความสามารถมาดูส่วนผมจะไม่ไปยุ่งเขาจะวิจารณ์ยังไงหลังจากนี้ไม่ใช่เรื่องของผมเขาจะไปเขียนว่าเก๊ก็เรื่องของเขาผมไม่โกรธ